ของวังใหม่เราเปิดมากี่ปีแล้วอะ
รวมทั้งหมด3ย่านเลยนะทั้งหมด50 ปีลูก ย้ายจาก3ย่านมาก็มาอยู่ที่นี่ก็รวมเป็น50 ปีนั้นไอ้รุ่นนี้รุ่นที่2รุ่นแรกนะเขานั่นแล้วก็มารุ่นนี้รุ่นที่2เปิดมา50 ปี ขายมาก็ขายดีอยู่นะลูกนะแรกๆอ่ะ มาโดนฟองสบู่แตก ก็เลยพับเลยเรียบร้อย แล้วก็ไม่รู้จะทำไงก็พอมาปรับตัวได้ก็ค่อยๆค่อยๆขยับทำเรื่อยๆมาค่อยๆทำเรื่อยมาก็ ทำมาตลอดนั่นแหละกับลูกๆนั่นแหละตอนนั้นพอฟองสบู่แตกไม่มีคนงานแล้วหมดคนงานแล้วเพราะเราไม่มีปัญญาจ้าง กระทบตั้งแต่ไข้หวัดนกมาก็กระทบ มาโดนไอ้โควิดก็กระทบเรื่อยมาตลอดมันก็ลงมาตลอดลูกมันไม่ฟื้น ก็พยุงมาตลอด มาโดนโควิดรุ่นแรก ก็ยังค่อยยังช่วยอยู่รุ่น2ก็ยังพอไปได้อยู่นิดๆหน่อยๆพอมารุ่นนี้พับเลย ไม่มีเหลือเลย ไม่มีคน แล้วจะทำยังไงดีก็มาคิดกับลูกๆเนี่ยลูกๆก็จะทำไงก็หาทางหายลาย ขายทางไลน์มั่งแต่ได้มากไหมไม่มาก พอพยุงไปได้ค่าน้ำค่าไฟค่าเช่า ทำกับลูกสะใภ้เนี่ย 3-4 คนทำกัน ก็อยู่กันมาเรื่อยๆแต่ลำบากมันไม่ลำบากลูก ลำบากมาก หายใจไม่ทั่วท้องหรอก มันรายได้ของเรามันลดลงมากลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ มันไม่รู้จะทำยังไงลูกหมดปัญญาแล้ว หมดจริงๆร้องไห้อย่างเดียว
อยากบอกให้คนที่ดูอยู่แวะมาทานข้าวที่ร้านบ้างนะครับ
คนที่ดูอยู่นะตอนนี้นะแวะมามันนั่งไม่ได้นะลูกนะใส่ถุงก็ยังดีใส่ถุงกลับบ้านก็ยังดีมาช่วยป้าป้าจะได้อยู่ได้ไม่งั้นป้าจะอยู่ไม่ได้ วอนทุกๆคน แวะมาเวียนช่วยป้าด้วย ถ้าช่วยป้าป้าก็จะไปได้ ถ้าไม่ช่วยป้าเลยเนี่ยป้าจะต้องปิดประตูเพราะไม่มีคนซื้อ อยากให้ทุกคนช่วยป้าแวะมาเวียนและแวะมาช่วยป้าใส่ถุงกลับบ้านซื้อกลับบ้าน เพราะมันทำอะไรไม่ได้เวลานี้ เพราะโควิดมันร้ายแรงมากลูก ป้าก็ต้องระวังตัวเหมือนกันเพราะทำอะไรไม่ได้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ากั๊มจ้าจากกินเที่ยวคุยกับกั๊มนี่คือช่วงซื้อกินครับ คือการที่ซื้อกลับมากิน และผมก็ยังมีคนมาช่วยนั่งกินที่บ้านเหมือนเดิม อันนี้คือคุณแม่ผมอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายโอเค และเดี๋ยววันนี้มีคุณพ่ออยู่ตรงนู้นแอบนั่งอยู่ข้างๆเดี๋ยววันนี้คุณพ่ออยู่ด้วยนะครับวันนี้ร้านที่ผมจะมากินวันนี้คือร้านส.วังใหม่ร้านนี้เป็นร้านที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วคุณสามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้ว่าร้านส.วังใหม่อร่อยอลังการเป็นเหลาที่ราคา Streetfood และวันนี้ครับผมสั่งมาที่บ้านเพราะว่าคราวที่แล้วผมทานแล้วแต่คุณพ่อคุณแม่ผมยังไม่ได้ทานวันนี้ดูซิว่าผมสั่งอะไรมาทานบ้างอันนี้คุณสามารถเริ่มสั่งได้ตั้งแต่เที่ยงจนถึง3 ทุ่มคุณสั่งไปเลยครับเดี๋ยวผมจะมีแปะเบอร์โทรศัพท์แปะเพจ Facebook แปะไลน์แปะทุกอย่างไว้ให้คุณโทรไปสั่งร้านนี้อยู่ที่เจริญนครครับเอาเป็นว่าตอนนี้ผมขอลองหม่ำก่อนเลยแล้วกันนะครับเมนูนี้คือเมนูที่คุณห้ามพลาดครับเมนูนี้ผมบอกเลยว่าอันนี้คือโกยซีหมี่รวมมิตรโอ้โหคุณเอ้ยกลิ่นมันหอมมากตอนที่ผมแกะออกมาจากกล่องแล้วพอผมเอามาใส่นะกลิ่นกระทะมันฟุ้งขึ้นมาแล้วพอราดน้ำแบบนี้นะคุณผมบอกเลยว่าโอ้โหคุณดูสิเนี่ยเมนูนี้เป็นเมนูที่แบบว่าถ้าคุณไม่สั่งคุณพลาดมากๆอันนี้ของแม่นะครับ
ครับขอบคุณครับ
พ่ออาจารย์มาบอกแล้วว่าการกินข้าวที่บ้านมันจะดีอย่างหนึ่งเพราะว่าเราจะได้ทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันอันนี้เดี๋ยวให้คุณพ่อลองชิมก่อนว่าของเจ้านี้เขาเป็นยังไงบ้างอ่ะเอาช้อนส้อมมาจ้ะ ขอบคุณครับอันนี้ของพ่อนะครับเดี๋ยวผมจะขอลองชิมด้วยว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อกลับมาที่บ้านรสชาติจะเป็นยังไงบ้างแล้วในเมนูนี้ถือว่าเขาจะให้จิ๊กโฉเรามาอย่างนี้แม่หยิบชามมาให้แล้วขอบคุณครับแม่เดี๋ยวเทใส่ชามก่อน อันนี้คือจิ๊กโฉครับอันนี้ครับแม่ขอบคุณครับอย่ากล้ามขอหมักก่อนนะครับ เดี๋ยวนะอันเนี้ยผมบอกแล้วว่าผมเคยไปกินที่ร้านแล้วเดี๋ยวผมถามคุณพ่อก่อนเป็นไงบ้าง
อร่อยกุ้งสดปลาหมึกสดสดทั้งนั้นเลยเส้นหมี่ที่ผัดหอมเขาผัดโดยที่ใช้น้ำมันน้อยแต่กลิ่นหอม
เส้นมันเด้งนะ
เมนูต่อไปครับผัดหมี่ซั่วดูซิว่าก็ในนี้ก็จะมีปลาหมึกมีกุ้งมีเห็ดหอมใส่ไข่มาบอกเลยว่าตั้งแต่เปิดกล่องมาแล้วคือกลิ่นกระทะเขาดีมากเมนูนี้ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดผมซื้อกลับมาที่บ้านผมจะซื้อกลับมาให้คุณพ่อคุณแม่ลองทานเพราะผมว่าเมนูนี้มันน่าทานและมันหอมมากเดี๋ยวให้คุณพ่อลองชิมก่อนอันนี้จะบอกเลยว่าปกติเวลาทำกับข้าวที่บ้านเนี่ยคนที่ทำกับข้าวที่บ้านแล้วทำได้อร่อยอันนี้คือคุณพ่อผมเลยนะตั้งแต่เด็กเนี่ยพ่อทำกับข้าวเก่งมากและเวลาทำกับข้าวทำแบบคนจีนคือแบบหนักน้ำมันคือแม่ผมอะชอบผัดหมี่ซั่วครับไหว้อากงอาม่าที่บ้านนี่มือผัดหมี่ซั่วเลยกล่องเนี้ยผมบอกก่อนเลยนะว่าอาหารที่มาวันนี้ทุกอย่างทุกเมนูราคา60 บาทผมบอกแล้วว่าอันนี้เป็นอาหารเหลาที่ราคา Streetfood จะขอลองชิมก่อนว่ากลับมาที่บ้านแล้วเนี่ยความหอมหรืออะไรก็ตามเนี่ยเหมือนกินที่ร้านหรือเปล่า อร่อยอ่ะจานนี้เพราะว่าเป็นไงมั่ง
เมื่อเวลาเขาผัดขึ้นมาเราทานใส่ปากไปหอมเครื่องปรุงทั้งหลายแหละ
กินกระทะไอ้หอมกินกระทะ
เอามีกระทะใช่ไหม
ใช่อันนี้ไม่ต้องปรุงเลยความอร่อยกลมกล่อม
อันนี้เป็น2เสียงนะครับจากคุณพ่อคุณแม่ผมบอกว่าเมนูนี้ดีมากผมแนะนำเลยเมนูนี้คุณต้องสั่งกลับไปกินที่บ้านครับเรามาที่เมนูที่3เมนูนี้ผมยังไม่เคยทานที่ร้านแล้ววันนี้ผมจะลองชิมดูเมนูนี้ชื่อว่าข้าวผัดรวมมิตรโบราณครับเดี๋ยวผมขอแหวกดูหน่อยข้างในมีอะไรบ้างข้างในครับก็จะใส่มาเป็นกุ้งครับปลาหมึกผัดใส่ไข่แบบนี้นะครับ กลิ่นหอมมากมาพ่อครับขอจานหน่อย ไม่รู้ว่าจะถูกปากไหมลองชิมดูก่อนตักให้ชิมคนละคำกันก่อนว่าเป็นยังไงบ้างข้อดีของการที่มีกับข้าวหลายอย่างแล้วอยู่บ้านกันหลายคนเนี่ยคือเราจะช่วยกันกินอย่างละนิดอย่างละหน่อยบอกเลยว่าอันเนี้ยมันจะแบบหนึบหนับหนึบหนับมากคุณพ่อชิมแล้วเป็นยังไงบ้าง
กลมกล่อมไม่ต้องเติมอะไรเลย
เดี๋ยวผมขอชิมบ้างดีกว่า คือข้าวผัดหรือว่ากับข้าวที่ร้านนี้เขาจะหอมกลิ่นกระทะมากแล้วขอชิมกันนะ เข้าใจแล้วว่าคำว่ากลมกล่อมของคุณพ่อคุณแม่ผมคืออะไรคือคำว่าเมนูนี้คุณไม่ต้องปรุงคุณแค่ตักเข้าปากก็อร่อยแล้วข้าวผัดโบราณจานนี้อร่อยมาก เมนูนี้ครับไก่ผัดเม็ดมะม่วงราดข้าวบอกเลยว่าสมัยก่อนตอนที่ยังชอบออกไปนั่งทานข้าวนอกบ้านกับคุณพ่อคุณแม่ไก่ผัดเม็ดมะม่วงเนี่ยถือว่าเป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งที่ทุกครั้งออกไปจากบ้านเราต้องสั่งเมนูนี้ทานกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลองให้คุณแม่กับคุณพ่อลองชิมดูเพราะว่ากับข้าวหลายอย่างนะจ๊ะอันนี้ไก่เขาแล้วก็ลองทานคู่กับเม็ดมะม่วงเอาป้าขอจานหน่อยครับเหมือนเดิมครับว่าอันนี้คือทุกอย่าง60 บาทจ้ะเดี๋ยวลองชิมดูบ้างว่าพอเขาสั่งเป็นแบบกับข้าวราดข้าวอย่างเงี้ยรสชาติเป็นยังไงบ้างคุณดูไก่ดูทุกอย่างที่เขาผัดเข้ามานะแล้วผมบอกเลยว่า อันเนี้ยกลิ่นหอมเหมือนทานที่ร้านเลยอะ คุณพ่อว่าไงมั่ง
เป็นอาหารที่ดีราคาถูกหอมอร่อย
ไก่ผัดเม็ดมะม่วงราดข้าวจานนี้ถ้าถามผมผมบอกเลยว่าผมชอบความที่ไก่เขากรอบครับแล้วพอเขาเอามาผัดทุกอย่างแล้วพอเขาราดข้าวอ่ะคือเมนูนี้เป็นเมนูง่ายๆคุณที่สามารถสั่งมาทานมื้อเที่ยงหรือว่ามื้อเย็นแบบอาหารจานเดียวแล้วถามว่ากล่องนี้60 บาทยังไงเนี่ยแค่กล่องเดียวรับรองว่าคุณจุกแน่นอนจานนี้อร่อยมาก เมนูนี้คุณดูซะก่อนมันเวอร์วังอลังการมากอันนี้คือหมูสับผัดไข่เค็มราดข้าวครับ60 บาทเหมือนกันแล้วดูสิครับเอ๊ะเหมือนจานบ้านผมเล็กหรือว่ากับข้าวมันเยอะก็ไม่รู้มาคุณพ่อต้องมาคนแรกเลยครับหมูสับผัดไข่เค็มอันเนี้ยเขามีใส่ไชโป๊ข้างในด้วยอ่ะโอ้โหหอมมากอ่ะ กลืนน้ำลายอีกแล้วผมบอกเลยว่าเมนูแต่ละเมนูนั้นที่เป็นเมนูแบบอาหารโบราณอาหารหาทานยากอ่ะคุณแม่จ๋าคุณแม่ลองชิมอันนี้นิดเดียวนิดเดียวโอเคโอเคอันนี้เดียวนะครับของคุณแม่ลองชิมดูก่อนอย่างที่บอกอะว่าทุกจานมันจะหอมกลิ่นกระทะมากอันนี้ชอบจังเลยอะ
ใช่ไหมอันนี้รู้สึกว่ามันหอมหัวไชโป๊แบบโบราณโบราณดีเราเป็นคนโบราณเราก็ชอบรสชาติอย่างนี้
ร้านนี้เขาบอกว่าเขาเปิดมา50 กว่าปีแล้วนะเขาขายตั้งแต่เขาอยู่ที่จุฬาแล้วเขาย้ายอยู่ตรงเจริญนครตรงเนี้ยร้านเขาแบบอาหารเหลามากเลยแม่ราคาดูดิ60 บาทถือว่าราคาโอเคนะ
โอเค ราคาถูก
อันเนี้ยพ่อว่ายังไงบ้างครับ
รสชาติกลมกล่อมเหมาะทุกเพศทุกวัยเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี
แหมสองคนนี้ชมกันไม่ขาดปากเลยนะเอาเป็นว่าผมถือว่าวันนี้ผมโชคดีมากครับที่ผมมีกับข้าวตรงนี้อยู่ที่บ้านบอกเลยว่าส่วนตัวผมอะว่าอร่อยอยู่แล้วคุณพ่อคุณแม่ผมบอกว่าก็อร่อยแต่ผมไม่รู้ว่าคนที่เคยทานหรือยังไม่เคยทานลองมาคอมเมนต์ดูหน่อยว่าร้านนี้อร่อยไม่อร่อยยังไงถ้าเกิดว่าชอบใจคลิปนี้ฝากด้วยนะจ๊ะกินเที่ยวคุยกับกั๊มบ๊ายบายครับบ๊ายบายแม่บ๊ายบายอ่ะพ่อบ๊ายบายพ่อบ๊ายบายโอเคครับ